สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอบอร์ด PWM 50 โวลต์ 60 แอมป์นะครับ เป็นการต่อใช้งานโมดูลสำเร็จรูปนะครับ เข้ากับวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ วัดแอมป์แบบเข็ม วัดโวลต์แบบดิจิตอล แล้วก็ใส่ระบบพันกระแทกเข้าไป 2 ความถี่นะครับ มี low มี high นะครับ ตัวนี้จะนำไปต่อกับ Switching Power Supply หรือจะไปต่อกับ ระบบหม้อแปลงที่มีแรงดันไม่เกิน 45 โวลต์นะครับ โดยไม่ต้องใช้ ระบบไดโอด Rectify นะครับ เพราะผมใส่ ให้แล้ว 1 ตัวนะครับ เป็นไดโอด bridge จะทำหน้าที่ Rectify ด้วยป้องกันการป้อนแรงดัน Input ผิดขั้วด้วยนะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน ครับ ตัวนี้ก็ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ ในงานฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ เจ้าโมดูลสำเร็จรูปตัวนี้จะมีความถี่อยู่ที่ 15.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ส่วน แรงดันที่ใช้นะครับ ที่ใช้งานจริงก็ไม่ควรเกิน 45 โวลต์นะครับ เพราะว่าโมดูลรับได้แค่ 50 นะครับ กระแส output ก็ได้ 60 แอมป์ แต่ว่าใช้จริงแบบต่อเนื่องนะครับ ก็ประมาณ 30 แอมป์ peak ได้อยู่นะครับ 50 แอมป์แต่ว่ามันจะไม่นาน ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดโครงสร้างคร่าวๆนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็น Terminal Out ของเคสตู้เชื่อมนะครับ มีวัดแอมป์ขนาด 50 แอมป์นะครับ วัดโวลต์ตัวนี้ก็ได้ถึง 100 โวลต์นะครับ VR ปรับโวลต์ปรับกระแส VR ปรับโวลต์ปรับกระแสนะครับ แล้วก็ สวิตช์เลือกความถี่ของระบบกระแทกนะครับ ถ้าผลักลงเป็น low เปิดขึ้นเป็น high นะครับ คุมด้วยโมดูล PWM ขนาด 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะเครื่อง on ครับ ส่วนด้านหลังก็ ไม่มีอะไรนะครับ มีสวิตช์ power ไว้เปิด on นะครับ แล้วก็ ชุดไฟเข้าบวกลบ อันนี้ เอา AC เข้าได้เลยนะครับ อย่างสมมติถ้าเราจะใช้กับ switching เราก็ป้อนเข้าบวกลบได้เลย หรือจะป้อน บวกเข้าฝั่งนี้ก็ได้ ลบเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีผล หรือจะเป็นหม้อแปลง AC นะครับ ที่มีแรงดันไม่เกิน 40 โวลต์นะครับ ก็ ป้อนเข้าตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องสนขั้วนะครับ หรือจะเป็นตู้ชาร์จหม้อแปลงนะครับ ตู้ชาร์จแบตหม้อแปลงไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กตู้ใหญ่นะครับ ให้ตั้ง range หน้าตู้ไว้ที่ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ป้อนเข้าเครื่องได้เลย นะครับ แป๊บนึงนะมันติดขา ส่วนภายในนะครับ VR ผมเปลี่ยนเป็นแบบ ทดรอบแล้วนะ VR เนี่ย ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ on off ในตัว สวิตช์ on off ตำแหน่งนี้นะครับ ผมต่อมอยู่ที่สวิตช์หลังเครื่องนี่แล้วนะ ใช้ตัวนี้แทน ที่ต้องเปลี่ยน VR นะ ผมเทสแล้วว่าการปรับมันไม่เนียน ตัวนี้เราใส่ค่า 100K มา ปรับไม่เนียนนะ ผมก็จะใช้แบบทดรอบปรับเอา ส่วน ตำแหน่งนี้ ก็เป็นโมดูล PWM 5 แอมป์นะครับ วิธีการ modify ผมลงไว้แล้วนะ ไปหาเปิดดู โดย C ที่เอามา <coughs> ขนานเพิ่มนะครับ ระหว่างขากลางกับกาวก็จะเป็น 2 ตัวนี้ นะครับ มี 2 ไมโครกับ 30 ไมโครนะครับ ใช้สวิตช์3ทางเป็นตัวเลือกว่าจะให้ต่อ 2 ไมโครหรือต่อ 30 ไมโครก็จะเป็น ความถี่ในการตัดต่อ low high โวลต์มิเตอร์นะครับ สำหรับโวลต์มิเตอร์นะ โวลต์มิเตอร์ ไฟเลี้ยงโวลต์มิเตอร์ จะได้แค่ 30 โวลต์นะครับ ถ้าเกินจากนั้นโวลต์มิเตอร์พังเพราะว่า IC regulate แรงดัน 5 โวลต์บนบอร์ดของโวลต์มิเตอร์ทนแรงดันได้ แค่ 30 โวลต์นะครับ แต่ว่า ไฟที่ออก terminal หน้าตู้เนี่ยสองข้างบวกลบอะมันเกิน 30 โวลต์นะครับ ผมเอา buck มาลดนะ ให้เหลือประมาณ 5-7 โวลต์แล้วป้อนเลี้ยง หน้าจอวัดโวลต์นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสาย วัดโวลต์สีขาวต่อที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ สายขั้วลบ กับขั้วบวกของ วัดโวลต์ต่อเข้ากับโมดูล ลดแรงดันนะครับ อันนี้เป็น out ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน แป๊บนึงนะครับ ฝั่งนี้เป็น out out ก็เข้า ใช่ไหม out ไหม คืออ๋อฝั่งนี้เป็น in นะครับฝั่งนี้เป็น in โทษที input เข้านะครับ output อยู่ฝั่งนี้ก็ต่อเข้ากับบอร์ดเลย input ก็มาจาก terminal ลบ terminal บวกเข้าโมดูล ลดแรงดันออกจากโมดูลลดแรงดันเข้าโวลต์มิเตอร์สายสีดำแดงบวกลบนะครับ สายสีขาวก็ไปต่อที่ terminal ขั้วบวก นะครับแต่ ไฟบวกที่มาเข้าโมดูลนะครับ ให้ต่อไดโอด1ตัวนะ จะมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไปดูในรูปเอานะครับ นี่จะมีไดโอดตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ไดโอด 1N ไดโอด 1N นะครับ 4007 นะครับ ทนกระแสได้ประมาณ 1 แอมป์นะครับ หันด้าน mark เข้ามาหาโมดูลนะครับ ด้าน mark นะครับ ที่เป็นขีดสีเทาๆหันเข้า ไฟที่มาหาโมดูลนะครับเพื่อป้องกันการป้อนไฟผิดขั้วแล้วโมดูลจะเสียนะครับ แล้วก็ อันนี้อาชั้นธรรมดานะครับวัดแอมป์แบบเข็มไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไดโอด bridge นะครับ ทำหน้าที่2อย่าง rectifier ด้วยแล้วก็ป้องกันการป้อนผิดขั้วด้วย ออกจากไดโอดก็จะมาเข้าโมดูล หลักนะครับ คือโมดูล PWM แล้วก็จะมีสายย่อยต่อมาโมดูล ลดแรงดันอีก เพื่อจะปรับลดแรงดันให้ได้ประมาณ 24 โวลต์เพราะพัดลม ของเคสตู้เชื่อมมัน 24 โวลต์นะครับก็ปรับลดลงมา ว่าตัวนี้เราอาจจะป้อนถึง 40 โวลต์นะครับ พัดลมก็จะพัง ส่วนโมดูลนะโมดูลรุ่นนี้นะ มี power MOSFET อยู่ 8 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับแล้วก็ 1 2 3 4 นี้เป็นไดโอดนะครับ เป็นไดโอด fast เขาเอาไว้ บายพาสแรงดันของมอเตอร์เวลาปิด PWM แล้ว มอเตอร์มันจะมีแรงดันย้อนกลับมานะครับ เพื่อป้องกันบอร์ด PWM เขาพัง ส่วน เจ้าโมดูล PWM 5 แอมป์นะครับเอาไฟเลี้ยงมาจาก Zener Diode ตรงนี้นะ ถ้า เห็นไม่ชัดเดี๋ยวไปดูจากคลิปเก่าหรือโพสต์เก่าได้นะครับนี่ตรงนี้นะ แล้วก็ PWM out ที่เป็นไฟลบจากโมดูลตัวนี้นะ PWM out นะ ผมหมุนก่อนดูยาก แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมเห็นสายสีชมพูไหมครับ สายสีชมพูนะ ตรงเนี้ย ผมซูมเห็นไหมเอ่ย แป๊บนึงนะครับ นี่ เห็นไหม มันดูยากนิดนึงนะมองไม่เห็นด้วย ไม่เป็นไร ตรงนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้มันจะมีจุดจ้ำอยู่นะ1 2 3 4 5 6 6นะครับถ้านับจากทางซ้ายมา ครับตำแหน่งที่5ถ้านับจากทางขวามาตำแหน่งที่2นะครับ ก็เป็น PWM out นะครับไฟลบที่มาจากตัวนี้มาต่อนะครับ เพื่อจะสั่งให้ ไดมันหยุดทำงานตามจังหวะของ สั่งให้ไดสองตัวนี้นะครับ ไดสองตัวนี้นะ ซึ่งเป็น IC 5555 นะครับตอง5ครับสายสีชมพูนี่เป็น PWM out ไฟลบ มาต่อที่ตำแหน่งขา 5 ถ้านับจากทางซ้ายนะครับ ก็จะมาบายพาสสัญญาณแรงดันที่มาจาก VR นะครับ ให้บายพาสลงกาวไป PWM ก็จะหยุดทำงานเป็นช่วงๆตามจังหวะนะครับ นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ นี้ฝั่งนี้ in input output ครับไฟเข้าไดโอด bridge ออกจากไดโอด bridge เข้า PWM ครับออกจาก PWM ไป terminal หน้าตู้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะไป สาธิตจ่ายแรงดันให้ดูแล้วลองปรับให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะลองเทสกระแสให้ดูว่า จ่ายได้สักเท่าไหร่นะครับ